สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วในช่องเห็ดฟางรีเทิร์น วันนี้ผมจะมาแชร์วิธีการเพาะเห็ดฟางแบบไม่หมักกากมันครับ และท่านใดที่เพาะเห็ดฟางแบบเทราดอยู่ สามารถนำสูตรนี้ไปใช้ได้นะครับ สำหรับเห็ดฟางแบบโรงเรือน ผมจะใช้สูตรนี้ในกรณีที่จำเป็นเท่านั้นครับ กรณีจำเป็นที่ว่าก็คือ ผมได้เก็บกากมันนี้ไว้หลายเดือนแล้วครับ การที่เก็บกากมันไว้หลายเดือนแบบนี้ ก็จะทำให้กากมันย่อยสลายไปบ้างแล้วครับ และถ้าตั้งกองไว้ให้สูงแบบนี้ ก็จะทำให้กากมันยังมีความร้อนอยู่ครับ ดังนั้นผมเลยจะเร่งเอาไปเพาะเห็ดฟาง เพราะถ้าปล่อยไว้นานกว่านี้ก็อาจจะทำให้ความร้อนของกากมันหมดครับ กากมันเก่าของผมน่าจะเหลือประมาณ สี่ร้อย กิโล วันนี้ผมเลยจะมาเพาะเห็ดฟางโรงเรือนขนาดเล็กโรงนี้ครับ มาเริ่มทำและดูวิธีทำกันเลยครับ อันดับแรกเอากากมันมาขึ้นชั้นเพาะก่อนเลยครับ โดยที่ขึ้นกากมันไปด้วยและเกลี่ยกากมันไปด้วยแบบนี้ จนกากมันเต็มทุกชั้นครับ สำหรับปริมาณการขึ้นกากมันขึ้นอยู่กับสภาพอากาศและฤดูนั้นๆครับ วันนี้ผมจะขึ้นกากมันสูตรการเพาะเห็ดฟางฤดูร้อนครับ ส่วนในวิธีการขึ้นกากมันในฤดูต่างๆ ผมได้ลงไว้หมดแล้วครับ พอขึ้นกากมันและเกลี่ยให้เสมอทุกชั้นแล้วก็จะได้ประมาณนี้ครับ จากนั้นก็ใช้ไม้ตบกากมันให้แน่นทุกชั้นเลยครับ เพื่อรักษาความร้อนของกากมันไว้พอตบเสร็จทุกชั้นแล้วก็จะได้ประมาณนี้ครับ ชั้นล่างจะหนาประมาณ สาม นิ้วไม้บรรทัด ชั้นสองจะหนาประมาณ สอง นิ้วไม้บรรทัด และชั้นบนสุดก็จะหนาประมาณ สอง นิ้วไม้บรรทัดเหมือนกันครับ แต่ถ้าเป็นฤดูฝนหรือฤดูหนาว ต้องใส่กากมันให้เยอะกว่านี้นะครับ จากนั้นก็แต่งหน้าชั้นเพาะ พร้อมทั้งขีด อี เอ็ม และกากน้ำตาลด้วยครับ โดยเริ่มจากโรยขี้วัวก่อน สำหรับขี้วัวผมจะโรยแค่บางๆ แต่ให้ทั่วทุกชั้นครับพอโรยขี้วัวเสร็จก็เอาปุ๋ยยูเรียมาผสมกับปุ๋ยสูตร สิบห้า แล้วนำไปโรยให้ทั่วทุกชั้นครับ สำหรับปุ๋ยยูเรียกับปุ๋ยสูตรสิบห้าพอผสมกันเสร็จแล้วก็นำมาโรยบางๆให้ทั่วทุกชั้นเหมือนกันครับ พอโรยเสร็จก็จะได้ประมาณนี้ครับ ต่อด้วยลำอ่อนหรือลำละเอียด นำไปโรยให้ทั่วทุกชั้นเลยครับ สำหรับลำอ่อนหรือลำละเอียดโรยเยอะได้ครับ และถ้าจะให้ดีต้องเป็นลำอ่อน แต่ถ้าไม่มีลำอ่อนใช้ลำละเอียดแทนก็ได้ครับ พอโรยเสร็จก็จะได้ประมาณนี้ครับ จากนั้นก็ฉีดน้ำให้เปียกชุ่มจนถึงใต้ชั้นทุกชั้นเลยครับ สำหรับ อี เอ็ม กับกากน้ำตาลเอาไว้ฉีดพ่นทีหลัง พอฉีดน้ำเสร็จทุกชั้นแล้ว ทุกอย่างที่ใช้ในการแต่งหน้าก็จะละลายหายไปในกากมันหมดเลยครับ ส่วนขั้นตอนต่อไปผสม อี เอ็ม กับกากน้ำตาล แล้วนำไปพ่นให้ทั่วทุกชั้นเลยครับ สำหรับอัตราส่วนในการใช้กากน้ำตาล กากน้ำตาลอย่างน้อยหนึ่งขีด ต่อกากมันหนึ่งร้อยกิโลครับ หรือจะใส่กากน้ำตาลเยอะกว่านั้นก็ได้ วันนี้ผมจะใช้กากน้ำตาลประมาณครึ่งกิโล ต่อกากมันประมาณสี่ร้อยกิโลครับ ส่วน อี เอ็ม ก็ใช้อัตราส่วนเท่าๆกันครับ พอผสมเสร็จก็คนกากน้ำตาลให้ละลาย และคนให้เข้ากันกับ อี เอ็ม ครับ พอคนให้เข้ากันแล้วก็ไปผสมกับน้ำเปล่าได้เลยครับ โดยน้ำเปล่าผมจะใช้ประมาณ สิบ ลิตรครับ แต่ถ้าเป็นโรงเรือนขนาดใหญ่ที่ใช้กากมันเยอะกว่านี้ ก็ต้องใช้อัตราส่วนการผสมกากน้ำตาลกับ อี เอ็ม เยอะกว่านี้ครับ และใช้น้ำเยอะกว่านี้ จากนั้นก็ปิดฝาให้มิดชิด และเขย่าให้เข้ากัน แล้วนำไปฉีดพ่นได้เลยครับ ฉีดพ่นให้ทั่วทุกชั้นเลยนะครับ โดยเฉลี่ยปริมาณการพ่นให้แต่ละชั้นใกล้เคียงกันครับ และให้พ่นจนหมดถังเลยนะครับ พอฉีดพ่น อี เอ็ม กับกากน้ำตาลเสร็จแล้ว ก็ทำความสะอาดพื้นโรงเรือนได้เลยครับ จากนั้นก็ทำการอบไอน้ำได้เลยครับ ไม่ต้องเลี้ยงเชื้อรา พออบไอน้ำเสร็จก็พักไว้คืนหนึ่งก่อน แล้วเช้าวันต่อไปค่อยโรยเชื้อเห็ดฟางครับ สำหรับวิธีเลือกเชื้อเห็ดฟางและวิธีโรยเชื้อเห็ดฟาง ผมได้ลงไว้แล้วหลายคลิปครับ ดังนั้นในตอนนี้ผมจะไม่ลงวิธีการโรยเชื้อเห็ดฟางนะครับ เดี๋ยวจะเบื่อกันซะก่อน แต่สำหรับท่านใดที่เข้ามาใหม่ ให้ย้อนกลับไปดูในคลิปเก่าของผมได้เลยนะครับ พอโรยเชื้อเห็ดฟางเสร็จแล้ว ก็ทำตามขั้นตอนปกติเลยนะครับ คือบ่มเชื้อเห็ดฟางไว้สักสามวันสามคืน พอครบกำหนดแล้วค่อยทำการตัดใยครับ ซึ่งขั้นตอนต่างๆผมก็ได้ลงคลิปไว้หมดแล้วนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์และกดติดตามช่องของผมด้วยนะครับ ผมรับรองว่าจะได้สาระดีๆแน่นอน แล้วค่อยมาติดตามผลสูตรการเพาะเห็ดฟางแบบไม่หมักกากมันของผมกันนะครับ สวัสดีครับ